ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มาที่บางแสนค่ะ เพราะว่าบางแสนศรีเซอร์กิตอะปางแข่งมาแล้ว 2 ปีค่ะ ก็สนุกมากๆ แต่ว่าปีนี้ปางไม่ได้ลงแข่งเพราะว่าตอนแรกปางติดภารกิจที่กรุงเทพค่ะ ก็เลยไม่ได้ลงแข่งวันนี้ก็เลยมาเปิดบูธขายเสื้อผ้า แล้วก็เจอแฟนๆถ่ายรูปกับแฟนๆแทนค่ะ ไม่เสียดายค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเรามีสนามถัดๆไปให้ทุกคนได้ลุ้นกัน เดี๋ยวมีแข่งที่บุรีรัมย์แล้วก็มีแข่งที่สงขลาด้วยค่ะ เชียร์โอ้มีเพื่อนๆนักแข่งหลายคนเลยค่ะ ที่แข่งก็เชียร์หลายๆคนหลายๆรุ่นเลยค่ะ ถ้าไม่ได้ลงแข่งหรอคะก็จะมาเป็นกองเชียร์เพื่อนๆค่ะ หรือว่ามาขายเสื้อผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเจอแฟนๆมาถ่ายรูปกับแฟนๆค่ะ ก็จริงๆการเบรกเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะในสนามแข่ง เพราะว่าสามารถทำให้เราได้เวลาที่ดีได้ ถ้าเรามีผ้าเบรกที่ดี มีจุดเบรกที่ดี แล้วก็ระบบเบรกที่ดีค่ะ ก็ทุกอย่างต้องไปด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณ Bendix Thailand ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนมะปรางมาตลอดเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ก็เดี๋ยวสนามหน้านะคะ ปางแข่ง Endurance ค่ะ รถคันใหม่นะคะ เป็นรถ Mercedes ค่ะ ก็เดี๋ยวรอเชียร์กันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครได้เห็นรถค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะได้เห็นกันที่สัปดาห์หน้าแน่นอนค่ะ แล้วก็ PT ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเช่นกันค่ะ รอดูนะคะ